สวัสดีครับสหายคอฟุตบอลนะครับ FC ของกัปตันแบ็คทุกท่านด้วยวันนี้พบกันประจำวันอังคารที่ 1 เมษายนนะครับวันนี้กัปตันก็จะมีศึกโปรแกรมฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมกัน 3 คู่เช่นเดิมนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัปตันแบ็คด้วยนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับวันนี้กัปตันจะโฟกัสไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดสนามนะครับต้อนรับทางด้านฟูแล่มนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ทีมที่จะคว้าแชมป์เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยโหตามหลังลิเวอร์พูลเนี่ยหลายแต้มมากนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับอาจจะโฟกัสไปที่ศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะเพราะว่าต้องเก็บตัวไว้ นะครับส่วนทางด้านฟูแล่มนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยก็โดนทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับถล่มในบ้านมา3-0นะครับแต่ผมไปดูมาข้อมูลคู่นี้เวลาประชันหน้ากันเมื่อไหร่นะครับต้องบอกว่า3เกมหลังเนี่ยนะครับฟูแล่มสู้ได้เลยนะครับแล้วก็เวลาแพ้อาร์เซนอลเนี่ยแพ้ไม่ขาดด้วยนะครับ ผมมองว่าคู่นี้อาจจะจบกันที่ 2-1 นะครับทีมชนะเนี่ยอาจจะเป็นอาร์เซนอล นะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะทำได้เพียงเฉือนชนะเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องเก็บตัวเอาไว้เพื่อที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับคู่ที่2นะครับก็เป็นทางด้าน วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ผมมองว่ามุมเสมอเปิดกว้างนะครับแต่อย่าลืมวูฟเนี่ยนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่ทีมเล็กนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่อันดับ 17 ของตารางก็ตามนะครับคู่นี้สู้กันมาแน่นอนนะครับให้มองสูงๆได้เลยแต่ถ้าเลือกเชียร์ให้เลือกเชียร์วูฟนะครับคู่ที่3นะครับก็เป็นทางด้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหนะครับต้องบอกเลยว่าฟอเรสต์นี่ฟอร์มดีจัดๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับผ่านนะครับเข้าไปรอบลึกๆนะครับของบอลถ้วยแล้วด้วย ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นทีมแรกนะครับประวัติศาสตร์ที่คว้าถ้วยFA คัพก็ได้นะครับส่วนแมนยูเนี่ยผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับถ้าผมไปดูข้อมูลมาค่อนข้างดีเลยนะครับและผมเนี่ยเป็นแฟนแมนยูด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับแมนยูเนี่ยจะ เสียหายเรื่องตัวนักเตะนะครับแต่พวกเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่านะครับเจอคู่แข่งไม่ว่าจะทีมเล็กทีมใหญ่นะครับพวกเขาก็สู้ได้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมาเยือนนะครับแต่ฟอเรสต์เพิ่งจะเตะบอลถ้วยมานะครับพละกำลังของนักเตะเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงไปนะครับวันนี้ครับแมนยูมาหวัง1แต้มก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์แมนยูนะครับอาจจะมาเสมอ 1-1 หรือเฉือน2-1 ก็เป็นได้นะครับวันนี้ฝากด้วยครับ3ทีมน่าลุ้น3ทีมน่าเชียร์นะครับทีมแรกไปที่ฟูแล่ม 1.25 ทีมที่2นะครับให้ไปที่วูล์ฟแฮมป์ตัน ปปนะครับทีมที่3นะครับให้ไปที่แมนยูนะครับลองที่ 0.25 นะครับวันนี้ทีมที่ใส่หนักๆได้เลยนะครับไปที่วูฟแล้วก็ มองบนได้เลยนะครับวันนี้ขอโชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์บอลสวัสดีครับ